ช่วงหลังนี่ โฆษณาเสื้อบ่อยนะฮะ สปอนเซอร์เข้าก็ฝากอีกสักตัวแล้วกันนะฮะเสื้อยืดสวยๆย้อนยุควินเทจวินเทจนะครับเป็นเสื้อแบบยุคคลาสสิกเลยนะฮะของเพจฟุตบอลวินเทจนะเพจฟุตบอลวินเทจนะก็เข้าไปดูกันได้ก็เขาจะ co กับเนี่ยนะฮะ Soccer Gate นะครับ Soccer Gate เสื้อฟุตบอลวินเทจนะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับน่าจะรู้จักกันดีนะฮะสำหรับเพจนี้นะเป็นเพจแบบ นะเรื่องอ่านแล้วมีกำลังใจนะครับเป็นเรื่องดีๆทั้งหมดนะฮะไม่มี การ เขาเรียกอะไรไม่มีการ เข้ามาถกเถียงเข้ามาด่าทอกันอะไรแบบนี้ เมื่อคืนนี้นะฮะศึกอภิมหายุทธโอ้โหระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับพวกพี่ๆลิเวอร์พูลนะฮะจบลง ด้วยการเสมอกันสมันเกิน1-1ผมบอกแล้วใช่ไหมฮะ ว่าผมมีเหตุผลที่จะบอกว่าทำไม ลิเวอร์พูลถึงจะไม่แพ้แมนซิตี้เมื่อวานนี้นะถ้าใครดูคลิปเมื่อวานนี้ก็คงจะเห็นแล้วว่าตอนนี้ คนที่วิเคราะห์ทำนายพยากรณ์บอลแม่นที่สุดในประเทศของเราเนี่ย ก็คือบอบูนั่นเอง ถุยสัตว์ไอ้เหี้ยนะแซวเล่นอำเล่นนะฮะอำตัวเองนะก็ไม่ใช่อะไรหรอกผมดูอะนะก็ผมมองดูสถิติ ในพรีเมียร์ลีกแมนซิตี้ไม่เคยชนะลิเวอร์พูล2นัดติดต่อกันไม่ใช่เชื่อสถิติแบบนั้นนะฮะเชื่อว่าคือลิเวอร์พูลเวลาแพ้แมนซิตี้เขาจะทำการบ้านมาดีเขาจะหาทางปรับปรุงแก้ไขจุดบกพร่องนะครับแล้วก็สามารถที่จะต่อกรกับแมนซิตี้ได้ยกระดับตัวเองขึ้นมาได้เมื่อวานนี้เอากันตรงๆนะเมื่อวานนี้ถามว่า ผลเสมอที่เอติฮัดสเตเดียม หรือที่ชาวบ้านแถวนั้นเขาเรียกว่าอีสแลนด์เนี่ย ใครนะใครน่าพอใจมากกว่ากันก็แน่นอนนะฮะทีมเยือนกองเชียร์ทีมเยือนอย่างพวกพี่ๆ ก็น่าจะดีใจกระดีกระดากันมากกว่าเพราะว่าหนึ่งเนี่ย การไปควัก แต้มออกมานะการไปควักแต้มกลับออกมาจากบ้านของทีมเรือใบสีฟ้าได้เนี่ย แม่งคือแต้มใหญ่ นะถือว่าเป็นแต้มใหญ่พูดง่ายว่า เสมอก็เหมือนชนะนั่นแหละนะคือไม่แพ้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับอันนี้คือข้อแรกคือถือว่าเป็นแต้มใหญ่สำหรับลิเวอร์พูล ข้อที่2นะฮะเมื่อคืนนี้ เกมที่เอติฮัดสเตเดียม ลิเวอร์พูลเอากันตรงๆเล่นไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ นะจ่ายบอลตะกุกตะกักผิดพลาดเป็นฝ่ายเจ้าบ้านนะฮะที่ ครองบอลทำชิ่งนะต่อบอลกันแม่นยำรวดเร็วกว่า นะครับแดนกลางคุม แดนกลางเนี่ย คุมเกมได้ นะครับครองบอลบุก แล้วก็หาโอกาส ทำลายตะข่ายของผู้มาเยือนเนี่ยได้มากกว่า แล้วก็ที่สำคัญ แมนซิตี้ชิงจังหวะขึ้นนำก่อนได้ด้วยโอ้โหทุกอย่างเข้าทางเล่นในบ้าน เกมดีกว่าโอกาส ทำประตูเยอะกว่า แล้วก็ชิงจังหวะขึ้นนำไปก่อนนะฮะจากการยิงของเออร์ลิงฮาลันด์ก็ถือว่าเป็นประตูแรก ในชีวิตนะครับที่สามารถกระซวกไส้ หงแดงได้สำเร็จ นะหลังจากที่ย้ายมาค้าแข้งในอังกฤษเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ยังไม่เคยยิงลิเวอร์พูลได้เมื่อคืนนี้สามารถทำได้นะฮะสามารถทำได้สำเร็จก็ดีใจชื่นมื่นกันไปก็ดูแลทุกอย่างเข้าทางนำ 1-0 ลิเวอร์พูลก็เล่นไม่ค่อยดี นะครับ แต่กลับกลายเป็นว่า เล่นไปเล่นมานะฮะเล่นไปเล่นมาพอผมพูดแบบนี้ นะครับ แมนซิตี้ยิงประตูห่าง 2-0 ไม่ได้ พอแมนซิตี้เนี่ยนะฮะพยายามที่จะ เอาชนะให้มันเด็ดขาดอะพยายามที่จะเผด็จศึกไปเลย นะให้มันจบๆไปเอาลิเวอร์พูลให้มัน ไม่มีสิทธิ์ กลับมาจากป่าช้า พอทำไม่ได้นะครับเราจะเห็นว่าเวลาผ่านไปพอทำไม่ได้ผ่านไปสัก 50-60 นาที ลิเวอร์พูลเริ่มกลับมานะเริ่มกลับมาคือ เกมโดยรวมเนี่ยโอเคแมนซิตี้ เขาครองบอลบุกมากกว่าอยู่แล้วแต่จะมีบางช่วงบางตอนของเกม ที่ลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถที่จะ บุกกดดันแมนซิตี้อย่างต่อเนื่องได้บ้างแต่ไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรยกตัวอย่างเช่นในช่วงครึ่งหลังเนี่ยจะมีอยู่พักหนึ่งเลยที่ลิเวอร์พูลกดแมนซิตี้แล้วเตะมุมนะฮะติดต่อกันเตะมุมอย่างต่อเนื่องหลังจากนั้นก็กลายเป็นเกมของแมนซิตี้อีก นะแต่พอแมนซิตี้เนี่ยขึ้นนำห่างลิเวอร์พูลไม่ได้ทำประตูที่2ไม่ได้สังเกตเห็นไหมฮะแมนซิตี้เริ่มที่จะอาศัยความรัดกุมแล้ว เริ่มที่จะเล่นแบบรักษาสกอร์มากกว่าเล่นเพื่อที่จะทำประตูเพิ่ม เน้นความ ระมัดระวัง นะเล่นแบบปลอดภัย มองอีกมุมหนึ่งมันก็เหมือนแบบ แม่งกักอ่ะมันกล้ากล้ากลัวจะบุกเต็มตัวก็ไม่ได้แม่ง ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาสวนกลับมาหลังลอยมากไม่ได้ นะเกมรับบางทีหลังไปลอยอย่างเกมเมื่อสัปดาห์ก่อนนู้นก็ โดนเชลซีกระซวกไป4ดอกอะไรแบบเนี้ย นะครับมันก็ยังมีความผิดพลาดอยู่กองหลังอ่ะ เพราะฉะนั้น แมนซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็เลย จะเอาไงดีว่าจะบุกก็แหมเต็มตัวก็แบบกลัวโดนสวนอย่าลืมว่าลิเวอร์พูลเกมรุกเขาดุดันเกมสวนกลับเขารวดเร็ว นะฮะและหนักหน่วงเฮฟวี่เมทัล นะครับมีประสิทธิภาพสูง ครั้นจะรับก็ เล่นในบ้านครองบอลก็มากกว่า จะรับเต็มตัวเลยก็ดูกระไรอยู่จะรถบัสกับลิเวอร์พูลเนี่ยนะมันตลกว่ะ มันก็เลยออกมาเป็นแบบไอ้เหี้ยก้ำก้ำกึ่งกึ่งก้ำก้ำกึ่งกึ่งเหมือนกางเกงในเข้าตูดอ่ะมันจะแบบ ไอ้เหี้ยไปเดินห้างกางเกงในเข้าตูดมันจะแบบเฮ้ยแม่งจะเอามือล้วงก็ไม่ได้สัตว์เอ้ยหญิงแม่งเดินสวนเหี้ยอะไรแบบเนี้ย ถามว่าเกมลิเวอร์พูลดีไหมนะครับ ก็ต้องตอบว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยโอเคจะมีบางช่วงบางตอนที่สามารถบุกใส่แมนซิตี้ได้แต่มันก็ไม่ได้ว่าสร้างความกดดันให้กับ แมนเชสเตอร์ซิตี้มากมายอะไรนะฮะ ไม่ได้แบบโอ้โหกดดันจนโงหัวไม่ขึ้นไม่ใช่แบบโอ้โหบุกกระหน่ำแล้วมาเป็นระลอกกระหน่ำแล้วกระหน่ำอีกมันก็ไม่ถึงขนาดนั้น มันก็จะมาเป็นพักๆนะฮะโอกาสของลิเวอร์พูลไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไร นะครับจนกระทั่งเปลี่ยนตัว ต้องเปลี่ยนตัวนะเอาเคอร์ติสโจนออกโอ้โหเมื่อวานนี้ผมไปพากที่ร้าน Fall in Love นะฮะ เกษตรนวมินทร์พอเปลี่ยนตัวเคอร์ติสโจนออกเท่านั้นแหละโอ้โหคนลุกขึ้นยืน standing ovation ปรบมือกันใหญ่ <laughs> แล้วพอเอาไรอันกราเฟนแบร์กเข้ามาเราสังเกตเห็นว่าเกมเนี่ย ดีขึ้น มีชีวิตชีวามีการทะลุทะลวงมากขึ้นเวลากราเฟนแบร์กเนี่ยเขาพาบอลบุกตะลุยไปข้างหน้าเนี่ย มันดูแบบเฮ้ยได้น้ำได้เนื้อหน่อยเว้ยเฮ้ยได้แบบได้มีลุ้นหน่อยลุยดีอาร์สสุกตรงลงมานะครับแม้ว่าจะแบบไม่ได้โชว์ลีลากระชากลากเลื้อยนะฮะก็จะหายไปจากเกมซะด้วยซ้ำแต่ก็มีส่วนกับการทำประตูเกมลิเวอร์พูลไม่ดีนะฮะไม่ได้บุกต่อเนื่องไม่ได้สร้างความกดดันให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้สักเท่าไหร่ กองหน้ากองกลางนะฮะเมื่อวานเนี้ยกองกลางแพ้แมนซิตี้แบบ ราบคาบเลยนะกลางของลิเวอร์พูลเนี่ยแม็กอลิสเตอร์ก็ดูแบบช้าๆออกบอลช้าแปะไปแปะมาเคอร์ติสโจนนี่ไม่ต้องพูดถึง นะครับโดมินิกโซบอสไลก็เหมือนเล่นไม่ค่อยออกกลางแมนซิตี้เนี่ยอาคานยี่โรดรีเอาอยู่หมดแบรนโนวิ่งพลาดไปทั่วสนาม นะกลางก็แพ้ แนวรุกลิเวอร์พูลเมื่อวานก็ซาร่าก็ไม่ค่อยจะมีบทบาทมาก ดาวินนูนเยสก็ มีโอกาสนะแต่ก็ยังทำไม่ได้ดิโกโชต้านี่แทบจะถูกตัดออกจากเกมไปเลย ดูฝืดๆเคืองๆนะเกมรุกของลิเวอร์พูลดูแล้วแบบ มาไม่เป็นจังหวะที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่นี่แหละครับ บทจะได้ประตู บทจะทำประตูได้ แม่งได้ดื้อๆนะลิเวอร์พูลตีเสมอแม่งดื้อๆทั้งที่แบบเฮ้ยกูไม่ต้องบุกอะไรมาก ขอแค่จังหวะเดียวมันเข้าล็อกนะเห็นไหมฮะ นะบอลจากตรงกลางไปถึงดีอาร์สข้ามจากซ้ายมาให้ โมซาร่าทางขวามีตัววิ่งทะลุเข้าไปในกรอบเขตโทษโมซาร่ายังไม่จ่ายให้และจ่ายให้ตัวหลังที่สอดขึ้นมา ก็คือ invert fullback อย่าง เทรนต์ นะเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่ก่อนเกมเนี่ยทุกคนคิดในใจโอ้โห มึงเจอเชเรมี่โดกูเนี่ย พาทัวร์แน่นอน <laughs> ที่ไหนได้นะแม่งดอดขึ้นมาสับเปรี้ยงเดียวด้วยขวายิงดีมากนะยิงหนีมือแอเดอร์สัน เข้าโคนเสาเลยนะถือว่าเป็นการยิงประตูที่เฉียบคมเด็ดขาด ลิเวอร์พูล ไม่ต้องบุกมากไม่ต้องสร้างโอกาสเยอะ ดูเหมือนจะเล่นไม่ออกด้วยซ้ำทั้งกลางทั้งหน้า แต่หลังเล่นดีนะหลังเล่นดีแล้วก็ประตูที่ลิเวอร์พูลเสียเนี่ยก็เกิดจากความผิดพลาดนะของอลิซงเบเกอร์ ไปเตะบอลปลิ้นหลังเท้าซึ่ง มันพลาดง่ายไปหน่อยอันนี้ก็ต้องเอาไปแก้ไขไปปรับปรุงอีกนะว่าวันนี้ กองหลังก็เรื่องของเกมรับอะผมมองว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่เรื่องของการขึ้นเกมเนี่ยเห็นไหมจะไปจ่ายบอลแบบ เสียวๆจะจ่ายบอลแบบจะถูกคู่แข่งตัดมีอยู่ช่วงต้นน่ะจ่ายไปให้เขาดีเขาไม่ถนัดนะเขายิงไม่ได้ นะครับก็รอดตัวไปแต่พอจังหวะจ่ายบอลพลาดของอลิซงเบเกอร์ก็ ถูกลงโทษแต่เห็นไหมเกมไม่ดี แต่กลับมาได้ มันน่าดีใจมันน่าพอใจ นะทั้งเป็นแต้มใหญ่ ทั้งเล่นไม่ดีและ ไม่แพ้รอดตัวจากความปราชัย ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่น่าพอใจของพวกพี่ๆเขาว่าแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ พวกพี่ๆมาณที่นี้ด้วยนะฮะถ้ายินดีแล้วก็เข้ามาดูกันเยอะๆกด Subscribe กดติดตามกดแจ้งเตือนกดไลค์และกดแชร์นะฮะ รอดตัวจากเอทิฮัดสเตเดียมได้ก็ อย่างที่ผมบอกนะฮะ ก็จะโดนแซว ใครก็จะแพ้แมนซิตี้กันล่ะ <laughs> จริงๆนะใครก็จะแพ้แมนซิตี้อะไรลิเวอร์พูลก็ไม่แพ้เชลซีก็ไม่แพ้อาร์เซนอลชนะ ก็มีแต่ทีมกูนี่แหละไอสัตว์ ที่แพ้แมนซิตี้แล้วแพ้คาบ้านด้วยไอ้เหี้ยพอใจกันยังกูไปนั่งดูอยู่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอ่ะนั่งหน้าเหี้ยแง่ไอ้เหี้ยแม่งยิงเอายิงเอายิงเอาแล้วแม่งก็มาดีใจดีใจต่อหน้าพวกกู พอใจแล้วนะฮะ สำหรับท่านที่แซวผมว่าใครเขาจะแพ้แมนซิตี้กัน <laughs> ที่เหี้ยกว่านั้นคือคืนนี้แมนยูจะบุกไปเยือนเอเวอร์ตัน ที่ เพิ่งโดนตัดแต้มมาหมาดๆตัดไป10แต้มลงไปอยู่รองบ๊วยของตาราง แค่โดนตัด10แต้มมันก็มีแรงจูงใจเพียงพอที่จะทำให้เอเวอร์ตันเนี่ย ต้อง ฮึดสู้นะฮะต้องใส่เต็มร้อยธรรมดาใส่เต็มร้อยก็ต้องใส่เต็ม120เท่านั้นไม่พอครับทุกท่านเมื่อคืนนี้ลูตันแม่งชนะอีก เท่ากับว่าตอนนี้ลูตันแม่งทิ้ง แม่งทิ้งเอเวอร์ตันนะครับ เป็น5แต้มเพราะฉะนั้นเอเวอร์ตันถ้าอยากจะรอดตกชั้น ไม่มีทางเลือกนะเมื่อคืนนี้ลูตันชนะบอลหมัดชนะ เอเวอร์ตันก็ต้องชนะไม่อย่างนั้นนะสถานการณ์จะย่ำแย่ทันที ในขณะเดียวกันแมนยูครับโอ้โห มีข่าวดีนิดนึง ลุคชอกลับมาแต่ก็ไม่รู้ว่าจะลงได้หรือเปล่า นะครับนอกนั้นข่าวร้ายล้วนๆเมสันเมาส์ก็เจ็บเพิ่มอีกคนนึง นะตรงกลางก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันจะเอาใครลงแล้วนะเพราะว่าเอริกเซนก็เจ็บ กาเซมิโร่ก็เจ็บเมสันเมาส์เจ็บอีกคนหนึ่ง ไม่เหลือใครละ เหลือดอนนี่ฟันเดอร์เบกสกอตแม็กโทมิเน่บรูโน่แฟร์นันด์ ลาสมุสทอยลุนมีข่าวว่าลงไม่ได้ เจ็บอีกนะจากนัดล่าสุด แรดฟอร์ดก็เจ็บ นะจากทีมชาติ ก็เหลือ องโตนี่มักเสียว นะก็คืนนี้ไปเยือนเอเวอร์ตันผมมองสองอย่างนะ ถ้าโดนเร็วโดนก่อน มีโอกาสไส้แตก แต่ถ้าเล่นด้วยความรัดกุมระมัดระวังวันนี้ไม่ต้องไปด่านะถ้าเขาจะเล่นหน้าเบื่อถ้าเขาจะเล่นด้านกว้างเขาจะเล่นช้าๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับเสมอได้ถือว่าน่าพอใจนะสำหรับแมนยูคืนนี้ แล้วก็ถ้า ประวิงเวลานะฮะยื้อเกมยืดเยื้อไปเรื่อยๆก็มีโอกาสที่จะชนะเหมือนกันวันนี้ออกกักๆนะครับ